คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมจะพาเพื่อนๆไปชม ปลาหางนกยูงสุดหื่นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวท็อปของผมเลยนะครับ ตัวนี้ครับผม ภูมิใจนำเหนอมาก ถูกต้องตรงตาม ลักษณะของ ปลาหางนกยูงสายพันธุ์เรดดราก้อนนะครับผม ซึ่งจะต้องมี แพลตินัมเขียวที่ บริเวณหลังนะครับผม ช่วง หัวไปถึง ลำตัวนะครับผมจะต้องเป็นเขียวมรกตนะครับ ช่วงกลางลำตัวจะต้องเป็น มีความเป็นทักซิโดนะครับผม จะเป็นเขียวเข้มหรือเป็นข้อดำก็ได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น ตัว โคนหางนะครับผม ข้อหาง ตรงช่วงต้นนะครับ จะเป็นสีเหลืองครับผม เห็นไหมครับ ตามที่เห็นเลยจะเป็นสีเหลืองนะครับผม บางตัวก็เป็นสีเหลืองทองนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ปึ๊บไปไหนละ รอสักครู่นะครับ หาก่อน น้องหายไปไหน อ่ะ ดูอีกตัวไปก่อนก็ได้ และสุดท้ายที่บริเวณปลายหางจะต้องเป็น สีแดงนะครับผม ตัวไหนที่มีสีแดงนั้นถือได้ว่า มีความสวยสดงดงามมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสีส้มก็ไม่เป็นไรครับผม มันก็มีหลายเฉดเนาะ เป็นแดงส้มหรือจะเป็นแดงเลยก็ได้ ลำดับต่อไปก็คือตัวกระโดงหลังนะครับ กระโดงหลังหรือที่บริเวณ ข้อหางนะครับ ผมหาก่อน หาก่อนว่าน้องอยู่ไหน ดูตัวอื่นบ้างก็ได้ เอ๊ะเอามาละ ชอบมาวุ่นวายอยู่ตรงนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีหลายมุมอะเนาะ ผมจะอัดแบบ นอนสต็อปเลยนะครับ จะได้ชมกันแบบว่า จุใจนะครับผมพอดีน้องอยู่นิ่งๆเราก็จะพยายาม ถ่ายตอนนิ่งๆจะได้ชมกันชัดๆนะครับ นี่ เดี๋ยวนะผมยังเล่าไม่จบนะแต่ว่า อัดคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆก่อน ตรงปลายหางกับที่กระโดงหลังนั้นจะต้อง ลายตรงหางพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าลายตรงหางกับที่กระโดงหลังนั้น จะต้องเหมือนกันนะครับผมเป็นลายที่ สอดคล้องกันนะครับ ถึงจะเรียกได้ว่าสวยงาม สมบูรณ์แบบนะครับผม ระหว่างทางก็แวะดูปลาตัวเมียไปด้วยเนาะ ท้องใหญ่ๆอุ้มๆมันนี่ตั้งท้องแล้วนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆอันนี้ก็สวยกำลังวนสารวนอยู่กับหน้ากากเดอะแมสนะครับ ไม่เป็นไร ชมกันไปเรื่อยๆ ดูสิครับ อลังการมากๆเลยนะเนี่ย สวยสดงดงามมีตัวเมียตัวใหญ่มากเลย ขุนมาอย่างดีนะครับผม ขุนแบบว่าเต็มที่ มีกระท้องอยู่นะครับ โอเค เรามาเล่ากันต่อดีกว่า ก็ อันนี้จะเป็นส่วนที่เห็นได้ชัดนะครับ น้องมาสารวนกันอยู่แถวนี้แล้วเราตามมาถ่ายแถวนี้ด้วย แถวนี้มีอะไรดี เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้เล่าต่อนะครับผม พอดีว่า น้องปลาไม่ได้อยู่ในจุดที่ ตั้งใจจะให้อยู่นะครับ ผมข้ามไปเรื่องอื่นก่อนเนาะ สำหรับใครที่ เดินทางไกลนะครับผม มาเพื่อหาเรา ให้เรานั้น ต้อนรับเขาไว้อย่างดีนะครับผม และสำหรับใครที่ นั่งรอเราเป็นเวลานานๆ ขอให้เราใช้เวลากับเขา ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แต่ถ้ามีใครสักคน เดินทางไกลไปกับเรา ไปที่ไหนที่ไหนไปกับเรา แนะนำให้เพื่อนๆนั้น รีบนำเขาเข้ามาในชีวิต ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะคนคนนั้นเนี่ย รักแล้วก็ จะอยู่ข้างๆเพื่อนๆตลอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอัดปลากันต่อ จุดสังเกต ถึงความสวยงามครับผม หางกับกระโดงหลัง ต้องมีความสอดคล้องกันนะครับ ดูสิครับ หางแดง กระโดงหลังก็ต้องแดง จุดมาร์กดำก็ต้องมีความละเอียดเหมือนกันนะครับผม และส่วนสุดท้าย เมื่อสีสันทุกอย่างนั้น เข้มข้น ลงตัวดีแล้ว องค์ประกอบโดยรวมก็คือ รูปร่างของเขานะครับผม จะต้องมีความสมส่วนครับผม ไม่ยาวไป ไม่มีตำหนิ หางไม่แหว่งฉีกขาด นั่นถึงจะเป็นความ สุดยอดสมบูรณ์ของปลาหางนกยูงครับผม แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ว่า เดี๋ยวนะ รอน้องโผล่มาก่อน เออ ชอบหลบอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ รอก่อน เดี๋ยวผมจะบอกชื่อภาษาอังกฤษ ระหว่างรอ คลิปตัวนี้ไปก่อน น้องไม่โผล่มาเลยครับ ทำไงดีครับ สำหรับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Green Platinum Tuxedo Red Mosaic นะครับผม หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ชื่อตามสายพันธุ์ก็คือ Red Dragon นะครับ มังกรแดง สวยงามไหมครับ เลี้ยงปลาให้สนุกและความสุขก็จะตามมา ชิมเครื่องดื่มอร่อยๆ พร้อมติดตามรับชมปลาหางนกยูงสวยๆงามๆได้ที่ Red Holiday Guppy Farm อยู่ที่ Guppy Home Corp นะครับ ที่ร้านเรานั้นมีเครื่องดื่มอร่อยๆมากมายหลายเมนู แล้วก็มีปลาหางนกยูงให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันโดยตลอดด้วยนะครับ นี่ปลาของเราก็สวยสดงดงามนะครับ รูปร่างดีสีสันสวยงาม หางไม่แดง ไม่มีแรงว่ายน้ำนะครับผม ขออนุญาตบอกโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาอุดหนุนที่ร้านนะครับผม อ่า เพียงนำแก้วมาก็ได้ส่วนลดทันที ห้า บาททุกออเดอร์นะครับผมทุกรายการ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเครื่องดื่มครบ สามร้อย บาท สามารถนำต้นไม้กลับบ้านไปได้เลยนะครับผม ที่ร้านเรามีต้นไม้มากมายหลายต้นนะครับผม แต่ที่ทำเป็นโปรโมชั่นก็จะมีพลูด่าง มีต้นนางกวัก แล้วก็ต้นรวยไม่เลิกนะครับผม ต้นร่ำรวยนะครับผม แล้วร่ำรวยมั่งมีทรัพย์นะครับ รวยไม่เลิก แล้วก็ฝนนั้นไม่ได้ขัดจังหวะเรานะครับผม ฝนแค่ช่วยจัดจังหวะเราให้เรียบร้อย ให้เรานั้นใช้ชีวิตได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักรอนะครับผม รู้จักรอจังหวะที่เหมาะสม นั่นคือประโยชน์ของฝนนะครับ อันดอกบัวนั้นมีสี่เหล่า เพื่อนๆจะเป็นเหล่าไหนนั้น เพื่อนๆก็จะต้อง รู้จักเรียนรู้นะครับผม คนที่จะเป็นดอกบัวพ้นน้ำก็คือ เมื่อได้ยินรับฟังเรื่องใดๆแล้ว เรื่องที่มีประโยชน์หรือโทษ เขาจะรู้นะครับผมว่าอันไหนมีประโยชน์ อันไหนมีโทษ และเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนำมาปรับใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับผม นั่นคือ บัวพ้นน้ำนะครับ ส่วนใครที่เป็นบัวพ้นน้ำบ้างยกมือขึ้นนะครับ พ่อพันธุ์สุดสวยของเรานั้นซ่อนอยู่ภายหลังหน้ากากเดอะแมสนะครับ อ่าออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เบื่อแล้ว ออกมาแล้ว แล้วก็ คนที่รอใครอยู่นั้น ควรที่จะ ดูแลตัวเองให้มากนะครับ การจะไปดูแลคนอื่นนั้น จึงควร รักตัวเองให้ได้มากก่อนนะครับผม วันนี้เราพาไปชม ปลาหางนกยูงกันแบบ uncut non-stop เลยนะครับผม คัดตัวสวยๆ เน้นๆ ให้เพื่อนๆได้ชมเลย เรียกได้ว่า ชมคลิปนี้แล้ว ไม่ต้องไปชมคลิปอื่นนะครับ มีให้ชมเพียบครับ หางไม่แดงไม่มีแรงว่ายน้ำนะครับผม การรอคือพื้นที่ให้เราได้ฝึกฝนจิตใจนะครับ เพื่อให้รู้จัก การอดทน การเฝ้ารอนะครับผม เมื่อเรารู้จักอดทน รู้จักเฝ้ารอแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆทำสิ่งใด ก็ขอให้เพื่อนๆ นั้นรู้จัก ความสม่ำเสมอนะครับผม เมื่อมีความสม่ำเสมอ จะทำสิ่งใดก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากนะครับผม อย่าท้ออย่าถอยนะครับ รักษาความสม่ำเสมอไว้ ไม่ว่าจะทำการตลาดหรือการเปิดร้านขายของ ก็ต้องรักษาความสม่ำเสมอไว้ ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวขายขายเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวจัดโปรโมชั่น เดี๋ยวไม่จัด ลูกค้าเขาจะปรับตัวเข้ากับเราไม่ทันนะครับ และเมื่อมีความสม่ำเสมอแล้ว ก็จะต้องรู้จัก ระเบียบวินัยนะครับผม เอาระเบียบวินัยมาจับ เมื่อมีระเบียบวินัยแล้ว มีความสม่ำเสมอแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆรู้จัก ฝึกในการตัดสินใจเรื่องต่างๆนะครับผม เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนนะครับ ตัดสินใจให้ถูกต้อง และเวลาที่เพื่อนๆ ฝึกตัดสินใจเรื่องเล็กๆได้อย่างถูกต้องชำนาญแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เพื่อนๆ จะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนั้น เพื่อนๆก็จะไม่ผิดพลาดนะครับผม ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่าง ถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลานะครับผม และวันนี้ผมก็ดีใจมากๆที่ ได้พาเพื่อนๆไปชมปลาหางนกยูงที่สวยงามของที่ฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรามีความตั้งใจที่จะ ส่งต่อสิ่งดีๆนะครับผม เสิร์ฟความอร่อย ส่งต่อความสุขครับ และเราจะทำด้วยความสม่ำเสมอและมีระเบียบวินัย พบกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการ ผลิตคลิปวิดีโอปลาหางนกยูงสวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ แต่เล็กน้อยเนาะ พอดีว่าปลาของเราสวยจริงๆครับ ไม่อยากละสายตาเลย อือหือ อื้อหือ โอเค มีภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까 봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아. 아, 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까 봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 꼭 끌어안아줘. 내가 더 세게 너를 끌어안을게. 네가 좋아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 손을 잡아줘. 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 다
พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา
너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋아.